คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคือแฟนก็ดูรักเราดีนะแต่ทำไมเวลาทะเลาะกันชอบบอกเลิกตลอดเลยและสถานการณ์มันจะเป็นประมาณนี้คือตอนคบกันก็รักกันดีโทรหากัน take care กันเป็นห่วงเป็นใยกันแต่พอเกิดเรื่องบางอย่างไม่ต้องเรื่องใหญ่ก็ได้เป็นเรื่องเล็กๆธรรมดาแต่ทะเลาะกันแล้วก็มีอารมณ์รุนแรงใส่กันและมักจะมีคำพูดประจำประมาณว่างั้นก็เลิกไปเลยไหมไม่ไหวแล้วและเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆครั้งและหลังจากบอกเลิกถ้าเราไม่ง้อเขาสักพักเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาง้อเราทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้เหตุผลมีอยู่2ข้อครับข้อที่1คืออารมณ์พาไปด้วยความที่เขาเป็นคนที่ก็รักแฟนแหละแต่ว่าเขาเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่เก่งเวลาเขารู้สึกทนไม่ไหวอะไรบางอย่างการบอกเลิกเนี่ยมันเป็นการตัดจบไปเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งทนกับอะไรพวกนี้ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่เคยวางแผนมาก่อนว่าจะเลิกกันเพราะถ้าคนวางแผนมาก่อนมันจะไม่มานั่งห่วงใยดูแล take care เอาใจใส่นึกออกปะแต่ด้วยความที่เขาทำสิ่งพวกนั้นอยู่อ่ะมันเลยเป็นการจู่ๆก็บอกเลิกโดยที่ไม่วางแผนมาก่อนนั่นมันคือการที่อารมณ์มันพาไปทำเพื่ออะไรทำเพื่อเรียกร้องความสนใจทำเพื่อเรายอมเขาต่อมาข้อที่2ครับก็คือเขารู้ว่าไอ้คำว่าเลิกกันเนี่ยมันใช้เป็นเครื่องมือได้เครื่องมืออะไรเครื่องมือทำให้เราเนี่ยวิ่งตามเขาหรือทำในสิ่งที่เขาต้องการเพราะเขารู้ว่าเรากลัวจะเสียเขาไปพอเขารู้แบบนี้ปุ๊บเขาก็ใช้คำว่าเลิกเป็นเครื่องมือเพื่อให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการหลายๆครั้งเราก็ไปติดกับดักนี้ไปง้อเขาไปทำตามในสิ่งที่เขาอยากได้แล้วพอเขาได้รอบหน้าเขาก็ทำอีกมุกเดิมแล้วพอเราง้ออีกเขาก็ทำอีกวนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวิธีแก้เผ็ดคืออะไรกับคนที่ชอบทำแบบนี้ข้อแรกเลยนะถ้าเขาบอกเลิกคุณคือคุณต้องหยุดติดต่อทันทีไม่ต้องง้อเพราะอะไรเพราะการง้อคือการไปตามเกมเขามันก็จะวนลูปแบบเมื่อกี้ที่ผมพูดงั้นคุณไม่ต้องง้อครับเพราะว่าคนแบบนี้เขาต้องการควบคุมเราด้วยการบอกเลิกแบบนี้แล้วก็ดู react เราว่าเรากลับไปง้อไหมแต่ถ้าเราไม่กลับไปง้อเขาเขาจะเริ่มคิดอะไรบางอย่างและเริ่มที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างเพราะอะไรเพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาเริ่มเสียอำนาจแล้วการบอกเลิกเขาไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วหรือว่าเราหมดรักเขาจริงๆเห็นไหมความคิดพวกนี้มันจะเริ่มคืบคลานเข้ามาต่อมาข้อที่2ครับก็คือใช้ชีวิตให้มีความสุขครับด้วยความที่เขาคิดว่าเขาสำคัญกับเรามากเราเสียเขาไปเนี่ยชีวิตเราต้องไม่มีความสุขแน่แต่ว่าไม่ใช่ครับถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วนะคุณต้องไปใช้ชีวิตที่มีความสุขห้ามโพสต์ดราม่าห้ามโพสต์เศร้าห้ามโพสต์เพลงอกหักห้ามหายตัวไปห้ามลบ IG ห้ามทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นชีวิตที่ไม่ปกติของคุณแต่ให้คุณใช้ชีวิตที่เป็นปกติของคุณเหมือนคุณไม่เคยมีเขามาก่อนคุณยิ้มหัวเราะกับเพื่อนยังไงคุณทำแบบนั้นเหมือนเดิมคุณเคยใช้ชีวิตยังไงเคยลงโพสต์แบบไหนที่ก่อนคุณจะเจอเขาแล้วคุณมีความสุขดีคุณลงแบบนั้นเหมือนเดิมและเขาจะเริ่มสงสัยว่าเฮ้ยทำไมรอบนี้เราไม่ง้อวะและนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่เขารู้สึกว่ากลัวเสียเราไปและโอกาสที่จะกลับมามันจะเกิดขึ้นตอนนี้แล้วก็มาต่อข้อที่3ครับก็คือถ้าเขากลับมาในกรณีว่าเขากลับมาเนี่ยโดยปกติแล้วด้วยความเรารักเขาเนาะเราก็ใจอ่อนเพราะคนส่วนมากทำตามข้อ1ข้อ2อ่ะบางทีทำเพราะผมพูดให้ทำก็เลยไปทำตามแล้วมันได้ผลแต่บางทีมันไม่มาจากใจจริงๆแล้วพอเขามาง้อปุ๊บก็ใจอ่อนพอเขาใจอ่อนปุ๊บเขาก็จะกลับไปในลูปเดิมที่ว่าอ๋อโอเค เกมมันแค่ยาวขึ้น แต่สุดท้ายเราก็กลับไปหาเขาเหมือนเดิมนั้นโอกาสที่เขาจะทำอีกมันก็มีสูง เพื่อไม่ให้มีโอกาสที่เขาจะทำแบบนั้นอีก คุณต้องทำให้เขารู้เลยว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่คนที่เธอจะมาก็มา จะไปก็ไป อยากจะมาเมื่อไหร่ก็ได้จะไปเมื่อไหร่ก็ได้ ฉันไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์เธอแบบนั้น และพูดแบบนิ่งๆ ไม่ต้องใช้อารมณ์ ไม่ต้องมีน้ำตา พูดเหมือนคนที่ไม่รู้สึกอะไรแล้ว และตรงจุดนี้แหละครับที่ทำให้เขารู้สึกเสียศูนย์ และตระหนักนึกคิดว่าเฮ้ยตัวเองกำลังทำพลาดบางสิ่งบางอย่างไป ที่มันจะย้อนกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว และตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่ทำให้เขาเนี่ยพยายามง้อคุณพยายามปรับปรุงตัวเองสำนึกผิดจริง ๆ ยิ่งคุณปล่อยช่วงเวลาให้เขาสำนึกผิดมากเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสสูงที่เขาจะไม่มีโอกาสไปทำแบบเดิมซ้ำอีกมากเท่านั้น แต่ว่าคุณต้องห้ามใจอ่อน แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเขาไม่พยายามต่อเลยเขามาง้อๆแป๊บๆเขาก็ไป นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเขาไม่รักคุณขนาดนั้น แล้วเขาก็ไม่กลัวเสียคุณไปขนาดนั้นเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเสียดายครับ move on ต่อได้เลย จริงๆ ถ้าหากว่าใครอยากรู้เรื่องนี้แล้วทำได้แบบจากใจจริงๆนะไม่ได้ทำเพราะฟังมาแล้วก็มาทำตามนะแต่ทำได้จากการที่รู้คุณค่าตัวเองแล้วมันออกมาจากใจจริงๆอ่ะจนอีกฝ่ายรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยอันนี้ของจริงถ้าไม่ง้อฉันจะเสียผู้หญิงคนนี้ไปจริงๆคุณต้องลงคอร์ส Chase Me วิธีทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณคอร์สเนี้ยจะทำให้เกมมันพลิกจากคุณเป็นฝ่ายวิ่งตามเขาเขาจะเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณและการวิ่งตามเนี้ยมันมาจากการที่เขาเนี่ยเห็นคุณค่าของคุณและกลัวจะเสียคุณไปจริงๆถ้าหากว่าใครสนใจนะคุณสามารถแอดไลน์มาที่ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ